เพื่อชวนคุยไม่ได้บอกว่าจริงหรือไม่จริงนะกับกระแสข่าวเรื่องขับภูมิใจไทยออกไปแล้วก็อาจจะ เอ่อเอาพลังประชารัฐโดยสองวิธีคือเอามาแบบเต็มใจหรือว่าจะไปฉก <laughs> งูเห่าก็คือพลังประชารัฐที่ยังอยู่กับลุงป้อมนะผมถามคุณชัยวุฒิตรงนี้ ตกลงมีคนมา ทาบทามมาชักชวนมาพูดคุยมาเปรยๆอะไรไหม ว่าจะย้อนกลับไปหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีผมเช็คกับ ผู้ใหญ่แล้วในในพรรคกรรมการบริหารพรรคคุยกันก็ไม่มีเรื่องของการ
ครับ
จะมาให้เราร่วมรัฐบาล
ยังไม่มีนะ
ซึ่งผมคิดว่าประเด็นอันที่หนึ่งคือไม่มีการพูดคุยนะสองก็คือว่า มันเลยจุดนั้นไปแล้วอะถ้าเราดูจากช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมเราเคยร่วมรัฐบาลกันแล้วก็มีความขัดแย้งกันที่เราไม่ได้ร่วมเนี่ยมันเลยจุดที่จะมาคุยกันแล้วครับผมว่า
คือมันก็มันก็คงจะแปลกดีนะที่ ร่วมรัฐบาลกันมาแล้วถูกขับออกแล้วจะกลับมาร่วมกันอีกรอบหนึ่งมันไม่น่าจะเคยเกิดขึ้นนะ
มันมันตลกอะผมว่า
คือโอเคขับออกกลางเทอมแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่สู้กันไปแต่ถ้าเข้าออกออกไปแล้วแล้วกลับเข้ามาอีกอันนี้ก็แปลกหรือเขาอาจจะไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่เขาอาจจะคุยกับสสเป็นรายบุคคล
ไอ้ไอ้การดูดสสเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าจะมีนะผมว่าน่าจะมีการเข้าไปดูดเพราะว่าอันนี้เราก็ยอมรับความจริงว่านักการเมืองทุกคนเวลา เอ่อเข้ามาในการเมืองก็มีผู้ใหญ่มาเสนอผลประโยชน์มีมาชวนไปทำโน่นทำนี่นะซึ่งอันนี้ผมคงไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าคิดว่า มีนะครับ
คือการโยกย้ายอะไรมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอาคน
มันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะมัน
โอเคเอาเอางี้
เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ว่าผมว่ามันมี
อ่าไอ้คำว่ามีนี่หมายถึง
อันนี้ผมผม แต่ผมไม่ทราบไม่
สสพลังประชารัฐที่ยังเหลืออยู่หรือเปล่า
ไม่อันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดแต่ผมเชื่อว่ามีมีการพูดคุยมีการพยายามให้ไปช่วยโหวตไงใช่ไหมบางเรื่องไอ้เสียงไม่พอมาช่วยโหวตให้หน่อยอย่างเงี้ยผมว่ามี
อ่า อ่าถ้างั้นเอาคนใกล้ตัวที่สุดน้องชายคุณชัยวุฒิสสที่สิงห์บุรี
อ๋อนั่นไม่มีอยู่แล้วอันนั้น
เช็คกับน้องชายแล้วอ่ะ
ไม่มี ไม่มีครับ
ยังอยู่กับลุงป้อมแน่ๆนะ
ยังอยู่ลุงป้อมครับ
เพราะบางคนเขาบอกว่าพลังประชารัฐเหลือสสหนึ่งเดียวคือลุงป้อม
แล้วก็เหลือสองคนนะเหลือสิงห์บุรีก่อน
เหลือเหลือน้องชายเหลือน้องชายคุณชัยวุฒิอีกคนหนึ่งแน่นอนนอกนั้นเชื่อว่ามีแต่ว่าจะไปหรือไม่ไปอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ไอการการดูดการ ถูกดูดจะมีอยู่แล้วแต่ว่าคนเราเนี่ยมันจะตัดสินใจว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็อยู่ที่เหตุผล ความชอบธรรมด้วยนะครับว่าทำแล้วได้ประโยชน์ต่อ ต่อทั้งการเมืองมาเหลือประโยชน์ต่อตัวเองแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาต้องไปวิเคราะห์เองนะครับผมตอบแทนไม่ได้แต่ผมว่าการเมืองแบบนี้มันมันมันไปไม่ได้หรอก
ครับ ครับอาจารย์สุวิชาคิดซะว่าคุณชัยวุฒิไม่ได้นั่งอยู่ที่นี่
แต่ผมเห็นนะ
<laughs> เชื่อไหมว่าไม่มีการพูดคุยกับพลังประชารัฐไม่ว่าจะระดับผู้ใหญ่ในนามของพรรคหรือว่าระดับสสที่จะ
ในในนามพรรคผมเชื่อว่าไม่มี
ดูดเข้ามาช่วยโหวต
แต่ใน
ไม่ไม่สามารถจะกลับไปประสานรอยร้าวนั้นได้อีกแล้ว
คงไม่ใช่ตอนนี้ คงไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ไม่มีความจำเป็น นะครับแล้วก็ถ้าเป็นลายสสไม่แน่
อืม
ถ้าเป็นลายสสไม่แน่อย่างที่คุณชัยวุฒิบอกอะนะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งคุยกับสสคนนู้นคนนี้ชักนำชักชวนกันมาอะไรแล้วแต่อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าจะแบบนะไปให้คุณทักษิณยกหูหาลุงป้อม
ไม่เชื่อ
เอ่อขอเรียนเชิญกลับ
มันเลยจุดนั้นไปแล้วผมว่ามัน
ได้จุดนั้นไปแล้ว
มันคงไม่มี
ไม่มันคงไม่คุยกันละ
นะครับนะหรือยกหูหาคุณไพบูลย์นี่คงไม่นะครับนะ
มันก็มันก็เสียหน้าเหมือนกันนะเพื่อไทยถ้าสมมติจะไปทำอย่างนั้นนะ
เพราะอีกอย่างหนึ่งผม
เคยขับเขาออกแล้วอยู่ดีจะชวนกลับเข้ามา
คือผมว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องทำ เพราะที่อยู่ตอนนี้ก็มั่นคงดีเพราะผมเชื่อว่ายังไงภูมิใจไทยรอบปรับครม.รอบนี้ก็ยังอยู่ไม่ไปไหนหรอก
อ๋อพอมันเริ่มจากสมมุติฐานว่าอาจารย์เชื่อว่าภูมิใจไทยยังอยู่
อืม
ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องไปชักชวน
ไม่จำเป็นเลย
พลังประชารัฐเขากลับมา
ไม่จำเป็น
ถึงภูมิใจไทยไม่อยู่เสียงเขาก็พอ
อ่า
ใช่
ถึงโหวตสภาเขาก็ยังเสียงเกินครึ่งอยู่นะครับเพราะภูมิใจไทยพลังประชารัฐกับพรรคประชาชนรวมกันก็ยังไม่ถึงครึ่ง
อืม
ยังเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ดี
อืมอาจารย์ทำไมทำไมถึงไม่เชื่อว่าภูมิใจไทยจะถูกขับออก
หนึ่งคือมันคืออย่างนี้มันไม่มีเหตุผลอะไรต้องเอาเขาออกตอนนี้หลายๆเรื่องเนี่ยคือถ้าเกิดถ้าจำนวนสสเนี่ยมันมั่นคงมัน happy กว่าไหมเอาภูมิใจไทยออกก็จริงคะแนนมันมีมากกว่าก็จริงแต่มันโอ้โหมันเสี่ยงมากเลยนะเรียกว่าเรือมันปริ่มน้ำแล้วมันห่างกันมันไม่กี่เสียงเท่านั้นเองเราไม่รู้ว่าจากที่เคยคิดว่าจะเอาฝ่ายค้านเป็นงูเห่ามันไม่เคยคิดกลับบ้างหรอว่าไอ้รัฐบาลมันจะเป็นงูเห่าบ้าง
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าเกิดเสียงมันปริ่มเออเสียงมันปริ่มเกินไปขนาดนั้นฉะนั้นให้อยู่กันไปก่อน
ใครจะรู้
ยังไม่ต้องรีบงวดนี้ก็ปรับแค่เพื่อกระชับการทำงานรัฐบาลให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มันสามารถเดินหน้ากันไปได้สร้างความมั่นใจประชาชน แล้วเดี๋ยว รอบหน้าค่อยว่ากัน
รอบหน้าหมายถึงปรับครั้งหน้า
ปรับข้างหน้าค่อยว่ากันปรับข้างหน้าก็คือปรับ
อาจจะปรับใหญ่อีกทีนึง
ปรับเพื่อเตรียมตัวเลือกตั้งอะไรค่อยว่ากันอาจจะต้องมีการ เจรจาหรือแม้กระทั่งหักดิบกันบ้างงวดหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะเดี๋ยวผมมาถามต่อทำไมคุณชัยวุฒิวันก่อนให้สัมภาษณ์ไม่เชื่อว่าเขาจะเอาภูมิใจไทยออก
ผมคิดว่าภูมิใจไทยอยู่ในฐานะที่มีแต้มต่อทางการเมืองสูงกว่าเพราะว่า หนึ่งก็คือเสียงในสภาใช่ไหมที่เขาสามารถทำให้รัฐบาลมั่นคงได้การไม่มีภูมิใจไทยเนี่ยทำให้เสียงปริ่มน้ำนะมีความเสี่ยง
คุณชัยวุฒิก็เคยอยู่ในสภาพปริ่มน้ำมาแล้วนะตอนพลังประชารัฐมันเป็นยังไงฮะตอนนั้น
แต่ที่ ก็ก็เหนื่อยฮะการโหวตกันก็โหต้องล็อบบี้กันคุยกันโหพรรคเล็กพรรคน้อย
ต่อรองหนักเลยใช่ไหมตอนนั้น
คือพอถ้าไม่มีพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพรรคเล็กเนี่ยจะมีอำนาจต่อรองสูงใช่ไหมเพราะหายไปสิบยี่สิบเสียงมีผลกับรัฐบาลแล้วทีนี้ ประเด็นที่สองคือ วันนี้ กระบวนการตรวจสอบรัฐบาล โดยเฉพาะคุณสมบัติของท่านนายกเนี่ยมันถูกหยุดชะงักไป เพราะว่าอย่างตอนคุณเศรษฐาเนี่ย มีสวไปลงชื่อ ส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนนะ
ภายใต้การบัญชาการของลุงป้อม
อันนี้ผมไม่พูดดีกว่า
ถูกไหม <laughs>
แต่ว่า
โอเคสวเปลี่ยนชุดแล้วตอนนี้
แต่ไม่ปฏิเสธแล้วกัน แต่ว่าวันนี้สวชุดนี้มันเป็นสวที่เราก็รู้อยู่ว่า control โดย สีน้ำเงิน
อ่า
ใช่ไหม แล้วพอไม่มีสวไปตรวจไปยื่นถอดถอนคุณสมบัตินายกอุ๊งอิ๊งนายกก็ยังอยู่อย่าง สุขสบายไม่มีการ อะไรนะตรวจสอบอะไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถูกถอดถอน
นิติสงครามไม่ถูกจุดขึ้นมา
หรือแม้แต่ภูมิใจไทยเองเนี่ยสสก็ยื่นถอดถอนนายกได้ ยื่นได้เหมือนกันซึ่งวันนี้พรรคที่จะยื่นได้เซ็นชื่อได้มีสองพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน
หมายถึงว่า
ที่มีจำนวนสสพอนะ
ถ้าถ้าต้องการแค่พรรคเดียวเนี่ยนะ
อืม
มีแค่สองพรรค
เพราะพลังประชารัฐเสียงไม่พอ
อ่าไม่ไม่ไม่รวมพวกพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็เสียงไม่พอด้วย
พรรคเล็กเสียงไม่ได้ แต่คนที่จะยื่นถอดถอนนายกได้นะอุ๊งอิ๊งเนี่ย มีสองพรรคพรรคประชาชนเขาบอกแล้วเขาไม่เซ็น
เขาไม่ใช้วิธีการนี้
เขาไม่ใช้เขาเคยใช้นะเขาไม่เขาบอกเขาไม่เขาเคยใช้เซ็นยื่นถอดถอนศักดิ์สยาม
อ่า
เมื่อรัฐบาลที่แล้ว
เรื่อง เรื่องซุกหุ้น
เรื่องซุกหุ้นบุรีรัมย์อะไรเขาเนี่ยคอนสตรักชั่นแต่วันนี้เขาไม่เซ็นยื่นถอดถอนอุ๊งอิ๊ง
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่ใช้หลักการอะไรผมไม่รู้นะอีกวันหนึ่งพูดอย่างวันนี้พูดอย่างนะแต่ว่า เพราะนั้นวันนี้อาจจะมีดีลลับอะไรกันผมไม่รู้อะนะเพราะมันก็มีความสัมพันธ์ว่า พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนก็อาจจะมาจับมือกันในอนาคตอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีปณิประนอมกันแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยก็อยู่ในฐานะที่ร่วมรัฐบาลก็ไม่เซ็นเหมือนกัน แต่วันหนึ่งถ้าภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
แล้วไปยื่นเรื่องถอดถอนนายกในเรื่องเอาพาย ตั๋วพีเอ็นหนีภาษีอย่างเงี้ย ผมว่านายกก็นับถอยหลัง
ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นทันที รวมถึงพรรค
นับถอยหลังที่จะโดนถอดถอนไงใช่ไหม
รวมถึงพรรคสวด้วยป่ะ
หรือสวเซ็นก็ได้อ่าใช่
เพราะว่าก็เหมือนตอนที่ท่านนายกเศรษฐาถูกถอดก็
นั้นถูกสวยื่น
เป็นสวแต่นั่นคือสวชุดที่แล้ว
ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ทีนี้พอสวชุดนี้เข้ามาโครงสร้างอำนาจมันเปลี่ยน
อืม
พรรคภูมิใจไทยยังอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลมันก็เกิดความปลอดภัยกับตัวนายก
ใช่ที่เก็บภูมิใจไทยไว้เพื่อไม่ให้มาเป็นศัตรูหรือมายื่นถอดถอน
อืม
ทางการเมืองใช่ไหม
แต่เก็บไว้คุณชัยวุฒิก็เห็นมันก็มีปัญหามีโอ้เดี๋ยวก็เลขาธิการพรรคมาประกาศสวนทางนู่นนี่นั่นตบจูบกันเป็น
อันนี้ไม่ใช่ตบจุบแล้วมันเตะหัวตกเก้าอี้เลย
แต่ตกเขาอีกก็นี่ไงแล้วจะ
มันเตะตกเก้าอี้เลยนี่เหตุการณ์นี้นะผมยกอย่างเลยเหมือนประชุมครม.เนี่ยก็คุยว่าโอเคเอาแล้วนะคาสิโนใช่ไหมถ้าพูดเหมือนเหมือนจะไปกินข้าวเหมือนกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมพาชี่ไปกินข้าวร้านอาหารอย่างหรูเลยนั่งตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว
แล้วจะทนอยู่กันไปทำไม ถึงเวลา
อยู่ถึงเวลาอีกคนมาจากข้างหลังเตะแม่งตกเก้าอี้เลยไม่ให้กินแล้วล้มโต๊ะ บอกกูไม่เอาแล้วคาสิโนอย่างเงี้ย
ก็ก็นี่ไงก็เห็นประเด็น
ก็คือถ้าจะไม่เอาก็บอกแต่แรกไงใช่ไหมคสม.มันต้องไม่ผ่าน ใช่ไหมคือถ้าให้ถ้าเป็นแบบลูกผู้ชายคุยกันแบบนักการเมืองแบบมีหลักการเฮ้ยไม่ถูกต้องพรรคเรามีอุดมการณ์ อ่าเราไม่เอาคาสิโนนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ผ่านแต่ครม.ใช่ไหม
ต้องเถียงกันตั้งแต่ก่อน
เออมันต้องจบที่ครม.
ผ่านครม.ออกมา
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนแก้รัฐธรรมนูญนะ แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองดำเนินการในโดยพรรคการเมืองไม่ได้ดำเนินการโดยครม.มันอาจจะเห็นไม่ตรงกันอะไรได้แต่อันนี้มันดำเนินการโดยคณะรัฐมนตรีซึ่งมีทุกพรรคอยู่ด้วยกัน อันนี้คือแบบเหมือน
มันควรมันควรต้องจบแล้ว
เหมือนจูงมือเดินเข้าร้านอาหารแล้วคุณจะนั่งกินข้าวกันแล้ว <laughs> อยู่ดีใครรู้วิ่งมาข้างหลังเตะตกเก้าอี้ล้มโต๊ะ <laughs> จบหมดเลย
แต่โอเคแต่แต่แต่นั่นก็เป็น
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอ่ะในในทางการเมืองเนี่ยถือว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
แต่พอมันเดิมพันด้วยความปลอดภัยของนายกถ้าสมมุติว่าขับภูมิใจไทยออกไปมันเสี่ยง ฉะนั้นก็ก็ต้องทน
มันไม่ใช่เสี่ยงถ้าขับภูมิใจไทยออกคือนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งเลย
คุณชัยวุฒิเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์
เพราะถ้ามีการถอดถอนอุ๊งอิ๊งปุ๊บอุ๊งอิ๊งเขาไม่อยู่ถึงวันโดนถอดถอนแน่นอน
อ๋อโอเคอาจารย์ต่อยอดจากตรงนี้
ยุบสภา